ไทยในช่วงท้ายสัปดาห์นะคะ ก็ยืนปิดเป็นสีแดงนะคะมองไปสัปดาห์หน้ายังไงต่อคะ
ครับ ครับก็วันนี้ก็มีแรงขายลดความเสี่ยงช่วงท้ายตลาดนะครับกังวลในเรื่องตัวกรีซแหละนะครับกลุ่มเล่นรอบก็ต้องมีการขายกำไรลดความเสี่ยงออกไปบางส่วนนะครับแต่
ค่ะค่ะ อืม
sentiment ที่ดีคือเราเห็นแรง cover short กลับในส่วนตัว sector bank นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ภาพตลาดโดยรวมเนี่ยนะครับยังลุ้นเป็นภาพของการพ้น bottom แล้วก็ฟื้นตัวได้ในสัปดาห์หน้านะครับโดยเฉพาะถ้าผลสรุปกรีซนะครับมีความชัดเจนออกมาเนี่ยนะครับตลาดน่าจะเป็นภาพของการ
ค่ะ ค่ะ
ฟื้นตัวขึ้นมานะครับที่เหนือ 1,500 ได้นะครับก็ดูแนวต้านสัปดาห์ที่
อืม
1515 กับ 1520 นะครับแนวรับดัชนีอยู่ที่
อืม
1480 กับ 1476 เหมือนเดิมครับ
อ๋อ1476เนาะ
ครับผม
ก็ลงไปอีกสิ
อ๋อหมายถึงว่า downside มันไม่เยอะพี่ม่อนคือ downside คือที่เดิมมันคิดว่าไม่น่าจะหลุดครับผม
ค่ะค่ะ ลงอีกประมาณเกือบ20จุดนะฮะอืม
ครับแต่ upside ก็คือเราลุ้นเป็นภาพของการฟื้นตัวมากกว่านะครับ
แต่มองคุณกรภัทรมองว่ายังน่าไปข้างบนใช่ไหมฮะตลาด
ตลาดน่าจะค่อยฟื้นมากกว่านะครับรอประเด็นกรีซชัดเจนนะครับพอถ้าพ้นประเด็นนี้เนี่ยเป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยตลาดก็จะเริ่มมองแล้วนะครับว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
long term growth เราเกิดไหมนะครับก็คือเรื่องตัวโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งมันเป็นไฟบังคับแล้วล่ะครึ่งหลังเนี่ยควรจะต้องเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง upside ตลาดในครึ่งหลังเนี่ยจะไปได้มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการลงทุนภาครัฐเป็นหลักเลยนะครับเพราะตอนนี้เราเห็นแล้วว่าสัญญาณเศรษฐกิจเนี่ย ต้องการตัว G มากจริงๆนะครับแล้วก็ process ของงานในช่วง second half เนี่ยประมาณ 4 แสนล้านบาทนะครับที่มีโปรเจกต์ที่ อยู่ในไทม์ไลน์ที่ควรจะต้องมีการ bidding นะครับในช่วง quarter 3 quarter 4นะครับแล้วก็บางส่วนก็จะเริ่มก่อสร้างได้นะครับในช่วงสักเดือนตุลาคมอย่างเช่น ตัว รถไฟความเร็วสูงนะครับรถไฟความเร็วปานกลางนะครับตัวเส้น ศิระแก่งคอยอะไรพวกนี้นะครับร่วมกับจีนเนี่ยนะครับก็จะมี process ของการเข้าหารือของตัวครม.ในช่วงวันเดือนกันยาตุลาก็น่าจะเริ่มเดินหน้าได้นะครับรถไฟฟ้า 3สายนะครับส้มชมพูเหลืองนะครับก็น่าจะมีการ
อืม
bidding กันช่วง quarter 3แล้วก็สุวรรณภูมิเฟส2นะครับอีกเรื่องนึงเป็นตัว
ค่ะ
high speed train ระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
พัทยากรุงเทพมาบตาพุดกรุงเทพสองเส้นทางกันครับ
กรภัทรก็มองว่ากรกฎานี้ก็ถือว่าตลาดก็ยังดีในมุมของคุณนะคะ
คือผมว่าผันผวนแค่ช่วงต้นสัปดาห์
ค่ะสัปดาห์นี้แหละ
หน้านิดนึงเนี่ยแล้วหลังจากนั้นน่าจะมีลุ้นเป็นภาพของการ
ค่ะ
ฟื้นตัวนะครับจริงๆแล้วถ้าเราดูเทรนด์ของตัว
ค่ะ
fund flow เนี่ย
อืม
quarter 3นะครับเป็นช่วงที่
ค่ะค่ะ
flow มักจะเข้านะครับ
เนี่ย quarter นี้แหละ
วันนี้ตัวต่างชาติเองเนี่ยขายหุ้นไทยก็ถ้าเราดู cycle เงินเข้าล่าสุดมันหมดแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
เข้ามาช่วง 21 มกราคมถึงปัจจุบันเนี่ยครับเงินไหลออกไปหมดแล้วเมื่อวานนี้นะครับแต่ถ้าดู long term เนี่ยนะครับก็เงินคงค้างอยู่ประมาณ ต่ำกว่า 60,000 ล้านบาทนะครับถ้าดูเงินตั้งแต่ QE1 ที่รวม Capital Gain เข้ามาก็จริงสถานะจำกัดนะครับ downside จริงๆตอนนี้ผมว่าถ้าตลาดจะลงก็ ต้องเป็นปัจจัยภายในนะครับมากกว่านะครับแล้วก็ downside จะเกิดจากตัวสถาบันในประเทศถ้าเขาเห็น outlook ของตัวเศรษฐกิจถีบมากกว่านี้นะครับผม
ค่ะ ทีนี้ข้อมูลของคุณที่พูดมาเมื่อสักครู่ว่าในช่วง quarter 3น่าจะเห็นภาพในตุลา ทีนี้มันจะมีเรื่องตรงนี้ออกมานะคะก็คือทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์ก็จะมีการโรดโชว์กับทางตลาดหุ้นไทยกับต่างประเทศประมาณปลายเดือนสิงหา
ครับ
คุณกรภัทรมองตัวนี้ยังไงว่า
ตัวนี้ก็จะเป็น sentiment ที่ดีนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตัวต่างชาติเขาอยากเจอเหมือนกันนะครับว่าผู้นำประเทศเนี่ยมี outlook ยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับฟื้นความเชื่อมั่นได้เนี่ยเขาก็พร้อมจะลงทุนนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าช่วงที่เรา
ใช่ใช่ช่วงสิงหา สิ่ง ค่ะ
ไปงานสัมมนาต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเขาถามนะครับประเด็นว่าไทยเนี่ยนะครับเห็นสัญญาณของ
อ่ะ
growth แล้วหรือกันหรือยังนะครับเพราะว่า valuation โดยรวมนะครับดัชนีก็ลงมาค่อนข้างลึก
ค่ะค่ะ
ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าต่างชาติปรับพอร์ตไปเยอะเพียงแต่ว่า outlook เนี่ยเรื่องตัวความเชื่อมั่นเนี่ยคงต้องลุ้นตัว growth นะครับที่ชัดเจนกว่านี้ก่อนนะครับก็คือพวกโปรเจกต์ภาครัฐนะครับว่าจะเดินได้ดีไหมซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยตัวนายกรัฐมนตรีถ้าเกิดไปโรดโชว์เนี่ยก็คงต้องถูกถามไปแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ สิ่งที่ต่างชาติมองว่าควรที่จะเกิดขึ้นหรือว่าเป็นถ้อยคำจากพลเอกประยุทธ์คืออะไรคะ
ก็คือเขาคงลุ้นในเรื่องตัว แผนการลงทุนนะครับว่าชัดเจนไหมนะครับเรื่องตัว มองหาแหล่งเงินทุนเป็นยังไงนะครับแล้วก็โปรเจกต์จะขับเคลื่อนได้แค่ไหนในแต่ละปีนะครับผม
แล้วโปรเจกต์อะไรที่
ก็คงเป็นภาพเป็นแบบนั้น
โปรเจกต์คุณกรภัทรคือโปรเจกต์เกี่ยวข้องกับ ถนนใช่ไหมฮะก่อสร้าง
ก็เมื่อกี้ที่เราได้เรียนไปพี่ม่อนก็
ฉะนั้นหุ้นกลุ่มที่จะต้องมาในช่วง
ตัวรางคู่
ค่ะ
จริงพวกรับเหมาก่อสร้างนะครับ
หุ้น ค่ะ
ก็จะฟื้นถ้าเกิดมีพวกนี้เกิดนะครับพวก property จะฟื้นนะครับแล้วก็
อ่า อืม
ในส่วนของตัวแบงก์ก็จะฟื้นนะครับเพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ยก็แสดงว่าเศรษฐกิจเรามีdownside นะครับผม
อืม
ครับ
ค่ะหุ้นกลุ่มรับเหมาน่าจะตอบรับข่าวในเดือนสิงหาได้หรือเปล่าฮะ
ก็น่าจะค่อยๆเป็นภาพของการฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
ตัวที่เป็น leader น่าจะเป็นตัว CK นะครับ
ค่ะค่ะ
แกร่งที่สุดในเชิงพื้นฐานแล้วก็ตัวเล็กๆก็คงดูตัว Unique กับตัวนวรัตน์นะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าพวกเสาเข็มก็ต้องดู ตัวไพลอนนะครับกับตัวเซฟโก้นะครับผม
อ๋อกลุ่มนี้น่าจะได้ดีใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืมโอเคทีนี้หุ้นของคุณกรภัทรแนะนำส่งท้ายสัปดาห์หน้าคือตัวไหนคะ
ครับตัวเด่นๆก็ดู DEMCO นะครับฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับด้วย volume นะครับเช่นเดียวกันคุณอย่างที่บอกไปว่าธีมเดือนนี้มันจะมีเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ผลประมูลนะครับ Feed in Tariff นะครับซึ่งน่าจะออกมาช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะครับก็จะเป็นการที่หนุนนะครับเรื่องตัวธุรกิจ
อืม
EPC นะครับ demand โรงไฟฟ้าใหม่ที่เกิดขึ้น นะครับตัวเดมโก้กับตัวกันกุลจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์เดมโก้ก็มูลค่าพื้นฐานเราให้ที่
ค่ะค่ะ อืม
18.5 บาทนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ดูแนวต้านถัดไปที่
18.5
15.2 ก่อนเบรกได้ก็ดูที่
ค่ะ
16 บาท ตัวกันกุลนะครับก็เราเพิ่งทำบทวิเคราะห์นะครับ
<sighs>
initiate ออกมานะครับ Fair Value Size 2.5 นะครับ
ค่ะ อืม
ระยะสั้นก็ดูแนวต้านที่ 28.5 ก่อนครับ
กันกุลเนาะ
แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ Plan B ก็ follow up ต่อนะครับ
ค่ะค่ะ
ลุ้นเบรก6 บาทขึ้นไปนะครับ ในเรื่องตัว
ค่ะ
earning ก็เป็นภาพเชิงบวกนะครับแนวต้านตอนนี้อยู่ 6 บาทกับ6บาท 20นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัว Plan B แล้วก็ ตัวสปาก็คง let profit run ไปสำหรับคนที่มีอยู่วันนี้ปิดทำ
ค่ะ
high อีกแล้วนะครับที่7.90 บาทนะครับ
โอ้โฮค่ะคุณของคุณกำลัง
แล้วต้านถัดไปก็ดูที่8.10 บาทนะครับสำหรับตัวสปานะครับ แล้วก็ตัวที่ย่อมาซื้อที่เราแนะนำคือตัว
โอ้โฮ อี
TV Thunder นะครับ
ค่ะ TV Thunder
ครับลงมาเนี่ยต้องซื้อนะครับซื้อสะสมนะครับ
ลงมาต้องซื้อด้วย
แล้วก็ดูแนวต้านที่ 2.88 นะครับเบรกได้ดูที่3บาทนะครับผม
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับAGE ยัง sideway อยู่นะครับ ก็ถือต่อนะครับแล้วก็ใครยังไม่มีสะสมได้นะครับ
ค่ะ
ยังคงมองในเรื่องตัว earning น่าจะมีสัญญาณของการ turn around ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นหุ้น
อา
top pick หลักๆของเราในเดือนนี้นะครับ ที่นักลงทุนสามารถต่อยอดได้อ้อมอีกตัวหนึ่งก็คือตัว IRPC ด้วยครับผม ครับผม
IRPC นะคะ
ครับผม
IRPC ยังไงคุณกรภัทรมองขนาดไหน
IRPC ต้องมองในเรื่องตัวstory ระยะยาวนะครับมองในเรื่องตัว
อ๋อราคา
Project Phoenix เนี่ยนะครับน่าสนใจ
ค่ะ
คือราคาหุ้นเนี่ยผมว่าลุ้นนะครับเบรกบริเวณ 4.5 ขึ้นมานะครับ
อืม
จะเป็นการเปิด upside ที่น่าสนใจเหมือนกันครับ
โอเคส่วนทางด้านฟิวเจอร์สัปดาห์หน้าล่ะคะ
ฟิวเจอร์สัปดาห์หน้านะครับ เอาวันนี้ก่อนนะครับเมื่อเช้าเราบอกว่ามันจะขึ้นมาถึงประมาณ
อืมๆๆ เชิญ อา
บริเวณ 600 ขออภัยนะครับ969
ๆค่ะ
นะครับ
ค่ะๆ
ก็จะเป็นแนวต้านแรกก็ขึ้นไปชนนะครับ
ค่ะ
คนที่เล่น long สั้นๆ ก็จะได้เก็บไปก่อนนะครับ
อืมๆ
วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ย่อมาก็คือถือ long ต่อนะครับ
ค่ะๆ
ก็ไม่หลุด 960 ก็ถือต่อนะครับถ้าหลุด stop loss ในหน้า
ค่ะ
long นะครับแนวต้านดูที่เดิมนะครับ
ค่ะอา ค่ะ
969 ผ่านได้ก็ดู
ค่ะ
975 นะครับ
ทองคำค่ะ
ทองคำ sideway ในกรอบนะครับ
ค่ะ
1,160 กับ 1,180 เหรียญนะครับสถานะของฟิวเจอร์ผมว่ายังไม่ทำอะไรเหมือนเดิมครับผม
อา ได้กรภัทรขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ